สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ร่องสวนพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ใช้เป็นรถ แปดตันนะครับ เป็นบุ้งกี่สโลป อันนี้ที่เห็นเอ่อเป็น คนงานกำลัง ทำการโรยแบ่งร่องนะครับ ก็เมื่อกี้วัดแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขหารกัน จะได้ทั้งหมดห้าร่องดินนะครับ ความกว้างห้าเมตรนะครับ เนื้อที่หน้ากว้างพี่เขากว้างอยู่สี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ ร่องน้ำจะกว้างอยู่สองเมตร แล้วก็คันดินจะกว้างห้าเมตรนะครับ คันดินก็คือร่องที่เราใช้ปลูก อันนี้เราให้แมคโครลบลบตัวยาวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยปูนขาวซอยลงไป ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ตีเส้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้ห้าร่องดินนะครับ อันนี้ก็คือตัวร่องน้ำ ความกว้างสองเมตร ความลึกเมตรห้าสิบเซน ดินก็เฉลี่ยปั้นเป็นตัวคันกั้นนะครับ แล้วก็เฉลี่ยไว้ข้างในด้วย ข้างล่างก็เป็นดินลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรัง ข้อดีของบุ้งกี่ slope นะครับ ได้ก้นเหมืองที่แคบ แต่ปากเหมืองที่กว้างนะครับ แล้วก็จะมีองศา slope ไปในตัว โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร่องสวนพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ที่บ้านน้ำรอบอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยนะครับ ก็ได้เป็นร่องร่องดินที่ใช้ปลูกนะครับห้าร่องแล้วก็ร่องน้ำ ถ้านับรวมร่องน้ำทั้งหมดนะครับเจ็ดร่องนะครับก็คือว่า ร่องซอยร่องแรกแล้วก็นับลงไปหกร่องแล้วก็ร่องซอยตัดหัวเพื่อให้น้ำเชื่อมหากันอีกหนึ่งร่องรวมกันเป็นเจ็ดร่องนะครับ ความลึกนะครับ อยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ จะเห็นได้เลยว่าน้ำมันไปกองรวมกันอยู่ตรงหัวนะครับเพราะว่าช่วงตรงหัวนะครับมันเป็นดินดินปนดินลูกรังค่อนข้างน้อยนะครับมันเลยขุดลงมาตามระดับ ได้ที่เมตรห้าสิบนะครับพอมาถึงช่วงช่วงมุมนี้ครับช่วงช่วงหัวเนี่ยมันเป็นลูกรังแข็งนะครับจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นเม็ดลูกรังส้มๆเลยนะครับ เราจะยกเหินขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่มีผลกับการใช้น้ำอะไรแน่นอนครับแค่สิบเซนนะครับ ไม่ถึงสิบเซนนี้ด้วยซ้ำครับบวกลบไม่เกินนี้ จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นดินสีส้มลูกรังแบบแท้ๆเลยนะครับ ก็คือว่ามันกดลงไม่ไหวนะครับเพราะว่าใบมีดมันเป็นใบมีดเนาะปุ้งกี่สโลปมันไม่มีฟันไม่มีอะไรให้เราตะกุยมันเป็นใบมีดแบบเต็มหน้าเลยนะครับ ความลึกเมตรห้าสิบนะครับ ปากปากปากร่องจะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ดินที่ขุดได้ก็จะเฉลี่ยนะครับยกขึ้นมาเป็นสันร่องบ้างยกขึ้นมาเป็นตัวคันขอบนี่บ้างนะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับความสูงของดินนะครับที่ยกขึ้นมา พอยกขึ้นมาปุ๊บผมก็จะเว้นดินอ่าเว้นขอบไว้ให้นะครับประมาณสักยี่สิบเซนนะครับเว้นขอบไว้นะครับ ก็คือว่าไม่ให้ไม่ให้ดินมาตกถึงปากนะครับถ้าดินตกถึงปากเนี่ย เวลาเรารดน้ำหรือเราเดินลงไปเนี่ยมันอาจจะพัดตกเหมืองได้นะครับ อันนี้เราก็เว้นขอบไว้ให้นะครับ หลังคันก็อาจจะไม่ได้เรียบปริบนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นแค่บุ้งกีปัดไปปัดมาเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะปลูกต้นไม้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราขุดอยู่เนี่ยฝนมันตกตลอดด้วยนะครับพอถ้าเราขึ้นมาปัดบนเนี้ยมันจะกลายเละกลายเป็นดินโคลนไปซะเปล่าๆนะครับ มันจะปิ้นไปปิ้นมานะครับก็เหมือนว่าฝนมันตกแล้วเราไปเกลี่ยอย่างเงี้ยครับ แต่แบบนี้ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเจ้าของที่ก็โอเคนะครับ น้ำที่อยู่ในร่องก็เป็นทั้งน้ำฝนแล้วก็น้ำซึมนะครับ ตรงนี้จะหนึ่งไร่แบบเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ที่ของพี่เจ้าของที่นี่จะใหญ่กว่าหนึ่งไร่นะครับ ก็คือแบ่งออกมาวัดออกมาแบ่งออกมาให้ได้หนึ่งไร่พอดีนะครับ แล้วก็ หารตัวร่องน้ำนะครับ แล้วก็แบ่งตัวร่องดิน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันขอบนะครับ คันขอบ ความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ความสูงก็อยู่เท่ากับระดับตัวร่องเลยนะครับ เจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ดีมากครับ ที่นี่ เงียบสงบ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ค่าใช้จ่ายแปลงนี้ อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาทรวมค่าขนย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแปลงนี้มันห่างจากบ้านผมไม่ไกลนะครับ ประมาณ แต่ว่าไม่ไกลก็พอได้ <laughs> ประมาณ แปดสิบกว่าโลนะครับ ไม่ถึงร้อยโล ก็พี่เขาช่วยค่าเรื่องขนย้ายขนย้าย อ่า ก็โอเคครับ อ่า ลืมบอกนะครับ หลัง หลังร่องนะครับ หลังร่องที่ใช้ปลูกนะครับ ความกว้างนะครับ ที่ผมวัดเว้นไว้มันจะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ พอยกดินขึ้นมาแล้วนะครับ รวมหัก อ่า ไหล่ขอบอะไรเงี้ย มันจะเหลืออยู่ประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ เหลืออยู่ประมาณสี่เมตรกว่าๆที่เราใช้ปลูกได้นะครับ เป็นลูกรังล้วนเลยนะครับ ใบมีดหมดพอดีเลยจบงาน โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับแปลงนี้ผม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ บริการขุดโคกหนองนานะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ